สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Project Zomboid EP ที่ 6 ครับ จาก EP ที่แล้วที่เรา หนีมากลับมาถึง safe house ตรงนี้ครับ เก็บของกันเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ ภารกิจต่อไปคือตามหาน้ำมันครับรอบที่แล้วเราก็ใกล้เข้าใกล้ความจริงมากขึ้นครับไป ออกเดินทางกันอีกรอบหนึ่ง
ไกลมากครับ
ก่อนจะออกเดินทางไปเดี๋ยวจะขอดูนิดนึงครับ เราฟาร์มไปถึงไหนบ้างครับ เรารอบที่แล้วเราฟาร์มไปถึงโกดังตรงนี้ครับ
ถ้าเจอ
ที่เป็นสีดำๆเนาะ แล้วเราก็ของเต็มก่อนครับเลยกลับมาเก็บของ เดี๋ยว EP นี้ว่าจะวิ่งไป <laughs> ไม่มีรถทุกคนวิ่งไป แล้วก็ <coughs> ดูในโกดังก่อนครับ ไปเริ่มกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไป น้องว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้
เนี่ยพี่ไอ้กาวประสานไม้ผมสามารถซ่อมมันนี้ได้ด้วย
ได้
เจอ
ใช้ไปเลยครับ อยากใช้อะไรใช้ไปเลย
มันซ่อมง่ายอยู่
ของเราเริ่มกลับมาละลืมอะไรลืมไหมเนี่ย ลืมทำอาหารออกมากินแต่พี่ว่าข้างหน้ามีอีกเยอะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยซอมบี้จากตอนแรกนี่ครับ
ซอมบี้ ตอนแรกไม่มี
ไม่มีเลยครับซอมบี้เนี่ย เฮลิคอปเตอร์มาครับ ทีเดียวเท่านั้นแหละ ซอมบี้มาบานเลย
พี่พอปีต่อไปมีซอมบี้ปะ
ตึ๊บ
โล่งไหม
ชิลชิล
โล่งอยู่ละแวกบ้านน่าจะไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ก็ไม่เคลียร์เท่าไหร่ครับ ซอมบี้เริ่มมั่วๆซั่วๆ
เฮ้ยพี่ซอมบี้ เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
ถ้าจะให้ดีนี่ครับ ต้องทำให้สัญญาณการขโมยดังสักครั้งหนึ่ง เฮ้ยเหมือนตรงนี้เรายังไม่ได้ฟาร์มมาน้อง มีซอมบี้อยู่ในบ้านเนี่ยเรายังไม่ได้ฟาร์มโอ้เราฟาร์มไปแล้ว
อะไร ซอมบี้มันมาใหม่เออ
มาใหม่ ไม่ใช่มาใหม่คือ มันน่าจะตามตอนที่เราวิ่งมาในบ้านนะเอาจริง บ้านหลังนี้เราเข้าไปแป๊บหนึ่ง พี่จำได้ใน EP ที่แล้ว
สัญญาณในการปลุกใช่ไหมพี่ผมได้ยินเสียง
พี่ไม่ได้ยินครับ พี่หูตึง เราก็จะเดินทางไปที่ ปั๊มน้ำมันแห่งเมืองมาโดครับ ไปดูกันว่าซอมบี้จะเยอะหรือเปล่า มีเพื่อนๆคนไหนอยากมาเล่นด้วยทักมาได้นะครับ เซิร์ฟเราสร้างไว้ เล่นทุกๆ ไม่ได้เล่นทุกวันครับ นัดเวลาเล่นกันครับ เอาที่สะดวกครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวลา ตั้งแต่1 ทุ่มไปจนถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนครับประมาณนั้น ยินดีต้อนรับ
ถ้าเป็นวันหยุดก็ทั้งวันก็ได้นะ
<laughs> ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เสมอนะครับ มาเล่นกันด้วยกันได้ มือใหม่มือเก่ามาเล่นด้วยกันได้ครับ
แต่แหลกผมไม่รับประกันนะครับ
<laughs> ไม่แหลกหรอกซอมบี้ไม่เยอะ เกมมันไม่ค่อยแหลกหรอกจริงนะ ซอมบี้มันเยอะเลยแหละ ทักษะขวานของน้องเขาเวล9ครับ แต่ใน EP ที่แล้วเขาได้แผลมาครับ จากการรู้สึกปีนรั้วป่ะ หรือโดนจากอะไร
ใช่พี่ปีนรั้ว
ปีนรั้ว
เฮ้ยพี่ผมฆ่าซอมบี้ตัวเดียวเวล10เลยพี่ขวานมา
จัดไป
มา
ไม่ให้อ่ะไม่ให้อ่ะ
ตัวหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
อ้าว เฮ้ยฝูงใหญ่อยู่
ฝูงใหญ่พี่เก็บไปหมดพี่จะเก็บไปหมด ต้องตีก่อนครับก่อนที่เขาจะมาเก็บ
เรียบร้อยได้แล้วพี่
<laughs> โอ้คูณเยอะจริง
วันช็อต
ที่น้องถือขวานอะไรก็โปะโปะโปะ สนามบอลที่เราเคลียร์ไปแล้วเขาก็มาอีกรอบนึงครับตอนนี้มีอาการหิวอุ้ย
มันออกมาจากในเมืองครับพวกนี้
เดี๋ยวขอสแกนก่อนนะ ตอนนี้อยากได้เกาะดีๆสักอันนึงอะ ถ้าเราอยากได้เกาะดีๆเราต้องผลักซอมบี้เราอย่าตีอ่ะอุ้ยตัวนี้อึดจังอ่ะ อุ้ยอึดจังอ่ะเดี๋ยวก่อนนะในฝูงนี้ไม่มี
ขอสแกนก่อนมันมีเกาะ
เลยครับ
สักตัว
อ่ะ
พี่ผมขอพี่
อะไรนะฮะ โอ้มันขึ้นแจ็คสันขึ้นครับ น้องซอมบี้เข้า หมดแต่ห่วงน้องอ่ะ เนี่ยครับสาเหตุที่ไม่ค่อยอยากจะตีด้วยกันซอมบี้มันเดินวนมั่วครับ ต้องเล่นไกลกันนิดนึงครับเกม Project Zomboid ไม่ใช่แบบ เหมือนแล็กช่วยกันตีหรือว่าเหมือนแลนนะครับใครเล่นเกมแล็กกับแลนรู้จักบ้าง <laughs> ถ้ารู้จักนี่ไม่ธรรมดานะฮะใจอยากกลับไปฟาร์มล็อกนั้นให้หมดก่อนวะน้องที่เราเข้าไปแล้วพี่ยังฟาร์มไม่หมดเลย ที่เราไปเจออาหารเยอะๆกันนะพี่ว่ามันน่าจะมีอีกเยอะนะ
ไม่ขอกิน
ใช่ใช่เราไปไล่เก็บอีกทีหนึ่งก็ได้เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง โอ้ เรียนคนนี้น่ารักจังสายเดี่ยว สะพายกระเป๋านักเรียน แต่งตัวน่ารักดีครับ
พี่เราต้องมาเคลียร์แถวนี้มั้ยเนี่ย
พี่จะ
ค่อยเคลียร์
ไล่ดูในนี้ก่อน รู้สึกว่าพี่ยังฟาร์มไม่หมดเนี่ย
ซอมบี้เหรอ
ตอนนี้มีอาการเหนื่อยครับ วิ่งมาไกลครับ เหนื่อยแล้วตีไม่เข้าเลยครับ ต้องไปพักเหนื่อยในบ้านก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ปึ๊บ เติมน้ำทิ้งไว้ครับ
โบบะโบบะอ่ะพี่ตีเสียวแตก
ที่ได้มาใกล้เก็บรายละเอียดตรงนี้ทีหนึ่ง ช่วยกันดูก็ได้
บ้านหลังนี้เรายังไม่เคลียร์เลยพี่
น้องน้องน้องจัดการเลย
มาของ
ตอนนั้นน้องฟาร์มไปแล้ว มาพ่อหนุ่ม
เออพี่ถ้าอาหารหมดเมืองเราควรทำยังไงดี
ไม่มีมันหมดหรอกครับกินไม่หมดหรอก อุ้ยอุ้ย อุ้ยซอมบี้เยอะ แล้วผมเข้ามาสู้ที่อับครับออกก่อนออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวตอนนี้แยกกันฟาร์มไปก่อนครับ น้องเล่นไปก่อนน้องค่อยฟาร์มเลยน้อง อยากยกเตานี้ไปไว้หน้าบ้านนะครับชอบ น้องมาแบบเลือดเลย โอเค
พี่ปีนเข้าไปในบ้านตัวแล้วพี่
โอ้บ้านนี้อะไรนะ
ปีนเข้าไปในบ้าน มันไง เกือบพี่เกือบโดนสเตลละนี่ไง
ชิวๆโถ
มันมาพอหน้าต่างเลยพี่จัดการ อุ้ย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 เกือบเกือบ คานมาได้น่าเกลียดสุดๆเลยเจ๊ เกือบเกือบละ
ตอนนี้น้ำหนักเรากำลังลงนะครับทุกคน หาวิธีเพิ่มน้ำหนักอยู่
ขนมอบกรอบ น้ำอัดลม
ขอสักถุงดิขอสักถุงดิ ไม่มีอะไรเลยเบียร์
มีแค่นี้
ขนมหนึ่ง มีแต่เอ้ยเบียร์เอาเก็บไปก่อนครับ เบียร์นี่เพิ่มน้ำหนักดี
เฮ้ย เจอ เค้กเน่าเสียดาย
ไปต่อครับ หลังนี้เคลียร์ นี่เมื่อกี้บอกบ้านบาริเคด อาจจะเจอของดีนะ จากประสบการณ์ที่มี มาบ้านในบาริเคดนี้ อุ้ย เย้โอ้ my god ใจตกหายไปตะตุ่มอุ้ยซอมบี้เข้ามุมมืดครับ การต่อสู้ในบ้านนี่ไม่ชอบเลยครับ นี่เป็นซอมบี้ที่มีการเอาชีวิตรอดแต่เขาก็ติดเชื้อกันหมดทั้งวงนะครับ บ้านนี้ก็เลยถูกปิดตายไว้ สรุปว่า
พี่เข้าทางไหนอ่ะ
มีอาหารเยอะมากครับส้มโอเนื้อ ส้มโอเนื้อเนื้อส้มโอ ขวานมุงหลังคา ที่เขี่ยเตาผิง ลองใช้ดูไม่เคยใช้เลย หน้าตาเป็นยังไงขวานเดี๋ยวเก็บไว้ตัดไม้ครับเดี๋ยวช่วยน้องตัดไม้ได้
พี่เจอขวานอะไรอ่ะ
น้องสนใจอาวุธนี้เปล่าสู้กัน โอ้ย
คืออะไรมันคือขวานนะพี่
โอ้ย โอ้ย
ไม่ใช่ขวานผมไม่เอา
ที่เขี่ยถ่านไงโธ่
ขออนุญาตส่องดูของเล่นเออเจอเครื่องปั่นไฟแล้วพี่ <laughs> ดูจากภายนอก
แปลกๆนะพี่ว่ารู้สึกว่า เราเจอเครื่องปั่นไฟ3เครื่องแล้ว
เยอะมาก
แต่คือออฟโรด
เฮ้ยพี่เจอ อะไรรถจี๊ป
เก็บไว้
เก็บเลย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน มันหนักไหมเนี่ย หนักหนึ่งโอเคเก็บไว้ละ
เจอ รถล้อรถจี๊ปพี่ตัวนี้แหละ
รอรถมันหนักอะดิ
สวย
รอรถมันหนัก16อะปล่อยไปก่อน
เดี๋ยวเราค่อยเจอรถค่อยไหวทีนึง
เรามาร์คไว้ก่อนก็ได้
เรามาไว้ก่อนพี่ตัวนี้มีรถ
รถครับสีแดง ปุ๊บ
มาดีซอมบี้มาดีขอเทียตัว
มีอะไรรถมีเครื่องปั่นไฟครับตรงนี้
ผมเจอซอมบี้รวยสุด
โอเค น้องสำรวจบ้านนั้นเลยครับ พี่สำรวจบ้านนี้เอง อึ๊บอึ๊บอึ๊บลุยพงหญ้าต้องระวังด้วยนะ น้องดูแลแผลตัวเองด้วยนะครับ
โอเคพี่ยังไม่เลอะยังไม่เลอะ ยังไม่สกปรก
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณหน้าโกดังครับทุกคน โอเคเรามาเคลียร์ซอมบี้ตรงนี้ให้ครับ
เดินเอา อุ๊ย เจอหม้อ โอ้โหเน่าเออแต่ก็ดี
ซอมบี้หน้าบริเวณโกดังครับ ความจริงโกดังเราก็อยู่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรั้วสูงครับ มีทางเข้าคือประตูเดียวเราก็ตกแต่งข้างในให้สวยครับ <laughs> ต้องไปหาเฟอร์นิเจอร์หาอะไรมาครับ ซอมบี้ในโกดังแน่นๆ ปวด ปวด
โอ้ยพี่เจอหนังสือแดงสองเล่มเลย ดีดี
พี่กำลังเคลียร์ซอมบี้ฝูงใหญ่อยู่ครับ ต่อให้เราไม่สิบเหมือนน้องเขาก็ตามนะ อย่าตั้งเศร้า อุ้ย
บ้านนี้ บ้านนี้สองหลัง ตัดเอาหลังเดียว โอเคพี่บริเวณนี้เราเคลียร์เลย ไหน
มาไม่หยุดครับ
แต่ข้างในของน่าจะเยอะนะครับของสร้างบ้าน
น้องฟาร์มหมดแล้วเหรอ 3หลังตรงนั้นอะ
ไม่พี่ยังไม่ฟัง
ฟาร์มก่อนก็ได้ครับ มันจะได้เคลียร์เป็นโซนๆไง เดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง ไม่ต้องมาช่วยกันหรอก เดี๋ยวไม่ไหวพี่ร้องเองแหละ นะ
พี่ซ้ายซ้ายหลังพี่
เกือบไป
เกือบไปละ ถ้าผมไม่บอกพี่โดนนะ โดนละ
เลื่อนมันบังตรงนี้ทุกคน ป้ายมันบัง ผัดเวรผัดเวรนะ น้องเข้ามาแล้วก็ผัดกันไป
อุ้ยตัวนี้สร้างบ้านได้เลยอะ
ใช่ไง เรากั้นแค่ด้านที่เดียวเราก็สร้างได้เลย
เอามาพี่ย้ายบ้านมาที่เก็บของเยอะด้วยที่เนี้ย
ใช่ เคส
แถมอยู่ใกล้ใกล้จะ ใกล้เมืองแล้วอันนี้ด้วย
ตรงนี้ใกล้ถนนใหญ่ด้วย
ใกล้ เอามาพี่ ใส่เดี๋ยวรอมีรถก่อนค่อยวาง
ต้อง ใช่ เราต้องได้รถก่อน ตอนนี้เคลียร์ซอมบี้ก่อนครับ สติหลุด สติหลุด เยอะมากครับทุกคน เมืองมาโด พักเหนื่อยนิดนึง วันนี้ต้องกินอาหาร เราก็ทำการเคลียร์บริเวณรอบๆนี้ไปก่อนครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ครับ รบกวนเวลาสักเสี้ยววินาทีครับ ลงไปกดไลค์แล้วกด Subscribe นิดนึงครับ เดินทางสู่ 50 Subscribe ไปพร้อมกันครับ ขอบคุณมากเลยครับ จะเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดครับ ในโลกของเมือง ในโลกของเมา ซอมบอยนี่ครับ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้ว อุ้ยหลังเข้า อู้ฟาร์มแบบนี้ไม่ค่อยชอบเลยแนวแม่งไม่ได้
บ้าน for sale อุ้ยอุ้ยซอมบี้ปีนรั้วปีนรั้วมันเลยเฮ้ย
ถ้าจะไปปั๊มน้ำมันต้องทางนี้อะน้อง ตอนนี้อาวุธพี่แม่งแย่มากเลย
ไปหนึ่งพี่อย่าเพิ่งเดินไปไหนผมก็กินกับนิว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาพี่ผมจัดการ พี่จะเก็บเวล
เก็บเวล ใช่ใช่พี่ก็อยากเก็บเหมือนกัน พูดถึงเก็บเวลก็อัพเลยครับ ทื่อสั้น ทื่อยาวไม่ใช่ทื่อสั้น ตอนนี้ดูทักษะอะไรอัพครับ ทื่อยาว ขั้น8ครับ ก็น่าจะวันฮิตเหมือนกันแหละครับ แต่ทีนี้อาวุธมันจะพังเร็วครับ เป็นไม้เบสบอลเนาะ ถ้าเราแฉลงมาก็น่าจะเคลียร์ซอมบี้ได้ อาวุธจะทนทานกว่านี้ครับ
ใช่ไหมพี่ไอ้ ขนาดฟอสซิล
ใช่ใช่ปั๊มน้ำมันครับ โอ้โห ความแหลกมาแล้วครับ น้องเขาดันไปแล้วครับ เราก็ ค่อยๆคืบคลานไปครับ ถึงปั๊มน้ำมันแล้วทุกคน ทางนี้มีครับ อย่าให้มันเป็นเสี้ยนหนามเรา เราจะได้ เติมน้ำมันแล้วน้องเขาพกถังน้ำมันมาด้วย ใช่ไหม
ใช่พี่เออข้างในมีซอมบี้ตำรวจ เอาไม่ใช่เดี๋ยวใส่หมวกคาวบอยเฉยซอมบี้ตำรวจ
ผัก ทุบให้เขาออกมาครับ หน้าถนนเยอะนะ เดี๋ยวขอโฟกัสตรงนี้ก่อน น้องระวัง ระวังให้ด้วย ระวังให้ด้วย พี่เปิดประตูให้ เคลียร์ซอมบี้ก่อน ในปั๊มเคลียร์ไหมครับ เงียบๆแบบนี้แสดงว่าน้องเขาไฟท์อยู่ <laughs> เปิดประตูให้เราน้อง
พี่กลุ่มนี้เคลียร์ไหม
เคลียร์ให้หมดครับ
มามา
เคลียร์ให้หมด
เฮ้ยเจอซอมบี้เกาะพี่มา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 
เดี๋ยวพี่ ตอนนี้เราน้ำหนักลงครับ ต้องยัดขนม
อุ้ยซอมบี้เกาะมันเดินมาตัวแรกเลยพี่เดี๋ยวขอล่อมาไกลๆก่อน
ผลักไปก่อนก็ได้
ซอมบี้เกาะมันมา มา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  เฮ้ยพี่ซอมบี้เกาะเดินมาหาผมคนเดียว กระทืบหน้าเรียบร้อยได้เกาะมาแล้ว
ไหนวะ เก็บไปยัง
นะพี่ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวเนี้ย นะพี่ ได้เกาะมาแล้ว ไม่มีโลด้วย
นั่นแหละครับ ใส่เลย ใส่เลย ใส่ยัง
อยากพี่แล้วเกาะเก่าทำไงเก็บไว้ก่อน
เก่าๆทิ้งเลยครับ มันซ่อมไม่ได้ครับ ชุดเกราะ เติมน้ำมันเลยน้องจังหวะว่างๆแบบนี้
เลย
เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน
พี่ดูไว้ผมนะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเติม อย่าเพิ่งเติม เยอะ เยอะ เยอะ
ขออนุญาตเออ
ภารกิจปั๊มน้ำมันวันนี้ก็คลิปนี้ถือว่า success ครับยังมีเวลาครับโอ้ยนึกว่าตอนเช้าเราตามแมวมาตอนนี้1
ขออนุญาต
ทุ่มครับ ออกจากบ้านมาประมาณ9 โมงนะ แต่ว่าไปว่ามาตั้งแต่เราเล่นมาเรายังไม่เจอรถบ้านเลยเนาะ <laughs> โอ้โหน้องก็ตีแบบเปราะเปราะเปราะเฉาะเฉาะเฉาะ น่าจะเคลียร์ประมาณนึงแล้วเนาะ ออกมาเคลียร์ บริเวณข้างๆให้ครับเพื่อความปลอดภัยในการ
เฮ้ยพี่โรงแรมเรียบร้อยได้มาแล
ปั๊มน้ำมันของเรา เรียบร้อยเก็บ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 เรามาถึงปั๊มน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันใส่ถังเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน
้ว
น้องฟาร์มหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ มันมืดแล้วดิ
ใช่ตอนนี้เป็นเวลา
ไหน
4 ทุ่ม 30มืดแล้วครับ
ตอนนี้ปัญหาต่อไปครับไฟจะดับตอนไหนครับมาดู
ใช่ตอนนี้เอาชีวิตรอดมาแล้วทั้งหมดเป็นเวลา6 วันครับ
เรามีรถอะไรบ้างครับพี่รถ ตู้หนึ่ง
น่าจะ 2คันเลยป่ะ
มีแท็กซี่อีกหนึ่งพี่ต่อสายตรงได้ไหม
ยังไม่ได้ดิแต่เรามีกุญแจหลายคันอยู่นะ
ไปเอารถตู้ก่อนพี่เอารถตู้มาย้ายผ่านดีกว่า
เดี๋ยวขอนึกแป๊บหนึ่ง
รถตู้ก่อน
รู้สึกว่าจะเป็นแถวนี้นะฮะจะมีรถตู้คันสีดำที่มีกุญแจอยู่
ไอ้
ไป move เลยครับ
บ้านไฟซอยลึก
move เลยครับ move เลย ออกเดินทางเลย
ไปไหนก่อนพี่พี่ก่อนเลย
เดี๋ยวพี่จะนำให้ ได้รถใช้แล้วครับทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวหาจุดเติมน้ำมันไม่ได้ไปดิอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวขอดูสภาพรถก่อนอย่าเพิ่งเติมอย่าเพิ่งเติมขอดูสภาพรถนิดนึง รถคันนี้ Toyota 87 Land Cruiser ลบแฟลกอ๋อมีแบกของได้ข้างบนครับอุ้ยซอมบี้มา ให้รถจุของได้98ครับลบแหลกจุดของได้อีก90รวมๆแล้ว180ครับ คันนี้จุได้180เมื่อกี้ไม่ได้ดูเครื่องเลย ดูเครื่องกับแบตนิดนึงโอ้โหสภาพมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอาก่อนไหมคันนี้พี่มีกุญแจไงตอนนี้พี่ยังต่อสายตรงไม่ได้ไงประเด็น เอาไปก่อน
หาทางเติมหาทางเติมไม่ได้มันเติมตรงไหนวะ
คลิกขวาที่ตัวรถเลยครับ
แล้วมันเกิดเออพี่แล้วเราจะเอารถออกไง
เฮ้ยโยกเอาดิ ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เฮ้ยพี่ลองขับไปก่อนได้ไหมเผื่อแบบมันติดอะไร อะไร
รถคันแรกของเราครับทุกคน เมื่อกี้ไม่ได้ดูสภาพเครื่อง สภาพเครื่อง31นะฮะ แต่ไม่ได้ดูว่าเครื่องมันความแรงเท่าไหร่นะเบิ่ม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  มีซอมบี้อยู่ข้างหน้าด้วยแม่งเอ้ย
ให้ผมออกไปเคลียร์ก่อนไหมพี่แล้วพี่ถ้าพี่ออกได้พี่ก็
อ่ะลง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  อึ๊บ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 โอเค อึ๊บโอ้ยยกล้อ รถมันกระโดดจังวะ
เกิดการ panic นะ panic ที่มืด มันมีแบบ debuff ที่มันเป็นแบบกลัวที่มืดนะ
เคลียร์ซอมบี้ก่อนน้องรถคันนี้มันไม่ดี
เอาพี่จอดก่อน
เปิดไฟให้อยู่
รถแม่งแบบเครื่องโคตรช้า
เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ โอ้ยซอมบี้ตามหลัง การใช้รถก็คือเป็นการดึงดูดซอมบี้อย่างหนึ่งครับทุกคน แต่ก็นั่นแหละครับเราต้องใช้ครับ ดูหลังให้ด้วยดูหลังให้ด้วยเดี๋ยวดูก่อนว่ารถคันนี้เครื่องแรงไหมครับโอ้โห
กาก
เปลี่ยนได้เปลี่ยนเถอะเครื่อง3,000เครื่อง3,500 3,800เอ้ยพี่ขึ้นไปฝั่งโอ้โหเครื่องอย่างกากอะทุกคนเอ้ยซอมบี้อีกแล้ว
อุ้ยซอมบี้ลงลงลงอู้เยอะเลยพี่ลงเลย โอ้แล้วเราก็สูบบุหรี่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะพี่
น้องเขาบูโคตรโหดทุกคน นี่ถือว่าเราได้ไฟรถส่องช่วยนะเนี่ยใช่ปะ
ใช่พี่
พอเล่น
ถ้ามองไม่เห็นนะ
งั้นมองไม่เห็นแล้วฮะเนี่ย แต่ใช่ว่าจะพลาดไม่ได้นะฮะ ว่าไปว่ามาเราก็ยังไม่เจอซอมบี้อะไรนะวัคซีนเลยสักตัวแล้วเนี่ย ผมโหลด mod วัคซีนด้วยนะครับปรับออก ปรับอัตราการ drop ของวัคซีนไว้50-50เลยครับ แต่ยังไม่เจอซอมบี้สักตัวเลยนะ ได้รถกลับบ้านแล้วครับทุกคน
ขับตรงไปเลยพี่ตรงยาวๆรถขวาง ขับได้พี่หรือเปล่าวะ ไม่ได้ โอ้ย
ได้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 ทุกอย่างแก้ได้ครับน้องเคลียร์ไปน้องเคลียร์ไป พี่ลากรถออกก่อน
เดี๋ยวชนผมก็พอละ
ไม่ชนไม่ชน ตอนนี้เป็นเวลาตี 3ครับเราได้รถมาแล้วครับกำลังเคลียร์ทางครับ โอ้โหจอดเฉยๆยังดับน้องชายอย่าเพิ่งขึ้นนะ ลากไปไหนเนี่ย
<laughs>
ลากไปทางนี้ก็ไปปิดรูนี้เอ้ยรูนี้เราเป็นทางตันอยู่แล้วนี่เราไม่ได้วิ่งเส้นนี้อยู่แล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับเคลียร์ทางเคลียร์ทาง แต่รถมันเท่นะเอาจริงแต่เครื่องมันเบาไปหน่อยวะ
เครื่องกาก
เครื่อง380อะ รถเก๋งยังแรงกว่าเลย
เจอเจ้าที่สถานพินิจครับ
น้องระวังรถมันจะกระเด้ง
ซอมบี้มันปีนไปปีนมาคือกวนใช่ปะแม่ง ปีนมาดิ
หลังเข้าน้อง ช่วยน้องก่อนนะ โอ้โหไม่ทัน ดับรถดับเฉย โอ้โห
ผมว่าถ้าซอมบี้ไปเยอะไม่น่ารอดไอ้เครื่องเนี่ย ดู ขับ
น้องน้องซอมบี้ทางซ้ายน้องเคลียร์หน่อยข้างหน้า
ซอมบี้เยอะ แล้วอยู่ที่มืดอู้ไม่ชอบเลยอะพี่
น้องกันไว้ดันไว้น้อง <laughs> พี่กำลังเคลียร์ทางอยู่ รถอะไรเนี่ยลากดูเหมือนคันหลังจะหนักกว่าทุกคนโอ้ย ความร้อนขึ้นแล้ว
โอ้ยพี่ ซอมบี้มาเต็มเลย
เออเสียงรถมันดึงดูดมันดิ
ลงเลย มาเต็มเลย
ออกก่อนออกก่อนน้องออกก่อน ออกก่อนออกก่อน ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
อู้เยอะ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  มาเต็มเลย
รถสร้างปัญหา
เนี่ยพี่ผมไม่ชอบที่มืดจัดๆอ่ะคือมันมองไม่เห็นอ่ะวิสัยทัศน์โคตรแคบอ่ะ
ไม่เป็นไรครับน้องตอนนี้เวลา 4:50ครับใกล้แล้วครับอดทนนิดนึงครับ ทนนิดนึงอดทนนิดนึง ระวังหลังให้พี่พอน้องเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรระวังหลังให้พี่พอ พี่เล่นได้อยู่ เนื่องจากว่ารถมันเก่าครับ เครื่องรถมันก็เลยดังครับดึงดูดซอมบี้ เกือบจะทั้งเมืองก็ว่าได้ครับ หรือมีเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่าน้อง
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมผมหูตึงไงผม
เริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้วโอ้สวย
เอาเทรดหูตึงมาก็เลยไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงอีเวนต์อะไรครับ จังหวะบางทีเล่นอยู่คนเดียวก็อยู่ดีก็มีฝูงซอมบี้เดินมาโดยที่แบบไม่รู้ตัวครับ ไอ้ซอมบี้ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้มันนั่งอ่ะพี่คืออะไร มันนั่งลงทะเบียน
ไม่รู้มัน เอ้าจัดการให้หน่อย
มันหลอน มันหลอนอะไรของมันวะ
จอดไปเฉยๆยังดับครับทุกคน อันตรายมาก น้องขึ้นครับ
ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยอะพี่ขับไปเลยไหม
น้องวิ่งเอาเหรอ
เออ <laughs> วิ่งก่อนดีกว่า เกียร์สุดแล้วพี่ ยืดหยุ่นกันด้วยผมว่า
มาแข่งกัน โอ้ย
ยืดหยุ่นนะพี่บอกเลย มีซอมบี้เปล่าเนี่ย ไม่ได้กลับบ้านมาในรอบ2
ถึงก่อนเราอีก
วันครับมาดูโมหมอกโอ้ยเจริญ
ถือว่าดีครับถือว่าดี
โอ้ยพี่ไฟฉายผมถ่านกันหมดละ15นะ
เออไม่เป็นไรครับ
ผมว่าการเดินทางตอนคืนเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วพี่ถ่านหมดแล้ว
พี่มีถ่านให้อยู่พี่เก็บถ่านไว้ประมาณ5ก้อน
มาพี่ไปเก็บของกันแล้วผมไม่ไหวละ
เก็บของก่อนครับ ถึงบ้านแล้ว
ตัวหนัก ในหม้อเก็บน้ำอีกอัน
กลัวมากเลยน้องน้องเขากลัวเขาเรียกอะไรนะน้ำหมดกลัวน้ำตัดครับปืนเต็มแล้วครับตู้นี้เก็บไว้ไง ปืนอาวุธเก็บไว้
น้ำมันไม่เน่าใช่ไหมพี่ถ้าเราไปไม่เน่าถ้าน้ำเน่าเดี๋ยวโอ้โห
ไม่เน่าครับน้ำไม่เน่า น้ำเน่าก็ยากเกิน
แบบมันโดนพวกผงพวกฝุ่นแล้วมันเน่าอยู่
อยากจะไม่สะอาดน้ำไม่สะอาดเราก็ทำนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปกรองไปต้มได้ อันนี้ขอดื่มเบียร์นะครับน้ำหนักลงครับทุกคน ทำอาหารกินก่อน ปิดหม้อครับเติมน้ำ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านเราแล้วครับได้รถมา1คันมีรถใช้มีน้ำมันครับ แต่รถสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวก็ว่าจะ ค่อยหาเทิร์นคันใหม่ครับเก็บ skill การช่างยนต์ครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านมาพักกินอาหารวันนี้เป็นวันที่หมอกลงครับ ถือว่าเป็นการกลับมาจัดของด้วยครับเดี๋ยวก็มาสรุปคลิป
แล้วอาหารได้แบบโอ้โห
ของสดได้เน้นๆน่ะ
ผมได้หม้อ
ปู
ผมว่าน้ำเนี่ยให้กินได้หก5 วันอยู่อะ ที่ผมเก็บไว้เนี่ย มีกระทะอยู่3 ใบแล้วก็หม้ออีก2พี่ว่ากินได้กี่วัน เฉลี่ย
อาทิตย์หนึ่งได้อยู่ครับ
ห้าวัน5 วัน ไม่พี่มัน2 คนนะอาจจะไม่พอ
โอ้ยเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มตามบ้านได้
เราได้เกาะครบแล้วครับช่วงนี้ก็ปลอดภัยนะ มันมีเกาะช่วงแขนไหมพี่หรือไม่มี
อุ้ย มีอาหารเน่าเกือบทำลงไป
เดี๋ยว พี่จะวางยาคนจริงเหรอ
เออดิแซลมอนเน่าแล้ว
เอ้ยไม่ดีไอ้พวกนี้สารเอาไว้อ่านแก้เบื่อ
นิตยสารที่นั่นแหละใช่ครับ
เอ้า แล้วก็วางลงพื้นเฉยเลยเหรอ หลอนอะไรวะ
โอเคได้อาหารกินละ กินอาหารเสร็จก็ ซัดเบียร์อีกขวดครับ ตอนนี้อยาก
พี่มีเศษเหล็กไหมหนึ่งอันเอ้ยไม่ดี ต้องมีหัวเชื่อมต้องมีเหล็กแล้วว่า งานช่างเชื่อมอันดับ2ระดับ3พี่
ใช่เรายังไม่มีช่างเชื่อมแม้แต่ขั้นเดียวเลย ช่างเชื่อม
เฮ้ยพี่ ผมมีอันนี้อยู่แผ่นเหล็กอะเล็กอะพี่
ครับ อือหือ
ใช้แผ่นเล็กหนึ่งแล้วก็หัวเชื่อมอีกหนึ่ง
หัวเชื่อมเรายังไม่ได้เลย
เอา
กินอาหารก่อนกินข้าวก่อน
เฮ้ยผมจำได้ว่าผมเคยเก็บมานะ หรือไม่ก็ไม่ได้เก็บอะลืมแล้วพี่โอ้
คนละเซิร์ฟครับคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟ
หมดเลย
กินยกหมดเลยครับพี่กินละ
ไปจัดไป เมืองมาโดตอนนี้เราถือว่าชิลเลยไหมพี่ ชิลละ
ยังครับเพราะว่ายัง
แต่ส่วนตัวผมว่า เราเคลียร์ไปเกือบ10%แล้วพี่ผมว่าน่าถึงแล้ว
เป็นสิ่งที่ควรจะทำในเกม Project Zomboid ครับการจดบันทึกแผนที่เนี่ย เพราะว่า ไม่งั้นเราจะฟาร์มเป็นวงกลมครับ <laughs> ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ
น้ำมันนี่เราควรเอาไปรูปอะไรดีพี่
ไม่มีปั๊มถังน้ำมันอยู่นี่มีปั๊มรูปปั๊มน้ำมันอยู่นี่
ไปเห็นแบบชัดเจนเลย ต้องมีปากกาโอ้ อ่าไม่เป็นไร น้ำมันก็ได้
โอเค
ที่ไหนอีกบ้างเนาะที่เราเคลียร์
อ่ะพี่มีถ่านแบตเตอรี่ให้เม็ดหนึ่ง เรายังไม่เจอซอมบี้วัคซีนสักตัวเดียวครับเราเคลียร์ซอมบี้น้องเคลียร์ไปกี่ตัวแล้วนี่ส่วนตัวผมเคลียร์ซอมบี้มาแล้ว700กว่าตัวครับน้องเคลียร์ไปกี่ตัว
835
800รวมๆประมาณ1,500ครับยังไม่ เจอซอมบี้เอ้ยยังไม่เจอซอมบี้วัคซีนเลยนะฮะ ถ้าโดนกัดนี่คือต้องยื้อชีวิตจัดๆเลยตามหาซอมบี้วัคซีน
ผมว่าสำรวจการสำรวจครั้งเนี้ยได้โคตรเยอะพี่ได้ของแบบ
ใช่ ดีกว่าบอกดีกว่าไปตรงบ้านรถพ่วงเนาะ <laughs> ดีกว่า EP ที่
ไม่มีอะไรเลย
EP 2-3 EP ที่แล้วไม่มีอะไรเลยใช่
มันไม่มีอะไรเลยอะ แบบที่เหลือไม่มีไม่เจอ
ระหว่างที่เล่นน่ะพี่ก็มีความคิดอยู่ในหัวตลอดเลยนะว่า อะไรนะ ว่า เราปรับเซิร์ฟมาโหดเกินไปหรือเปล่าเข้าไปไม่เจอของไม่เจอของเลย แต่พอไปถึงตัวเมืองแล้วมันเจอของรู้สึกว่าเออโอเคแล้วแหละที่เราปรับเซิร์ฟไว้แบบนี้ โอเค คลิปนี้ก็จะตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากถ้าชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เรา2คนด้วยร่วมเดินทางไปพร้อมกันสู่50 Subscribe ครับ โชคดีครับที่เรารักซอมบอยเหมือนกันแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ บ๊ายบาย